เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่ง ซึ่งเล่าไว้โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ในตอนที่แล้วก็เป็นเรื่องของสัมภเวสี ซึ่งก็เกี่ยวกับ ผู้ที่ชื่อว่านายเสนอนะคะ นายเสนอนี่ถูกยิงตายแต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลา ก็เลยต้องเป็นสัมภเวสีอยู่ ยังไม่สามารถที่จะไปรับบุญหรือรับกรรมใดๆได้ หลวงพ่อก็ถามว่าจะให้ช่วยได้อย่างไร เขาก็บอกว่าให้ทำสังฆทานโดยที่ถวายพระพุทธรูป องค์หนึ่งใหญ่ขนาดห้านิ้ว คือหน้าตักห้านิ้ว แล้วก็มีผ้าไตรจีวรหนึ่งชุด และอาหารอย่างไรก็ได้ไม่จำกัด ปรากฏว่าเมื่อท่านบอกบุญไป ชาวบ้านก็มาช่วยกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ถวายพระพุทธรูป ถวายผ้าไตรจีวร มากกว่าที่นายเสนอขอไว้อีก ท่านบอกว่าก็เห็นเจ้าเสนอเนี่ยมาช่วยงานวุ่นไปหมดเลย เมื่อเสร็จงานแล้วก็ยิ้มหน้าตาสวย ท่านก็ถามว่ามารับได้หรือเปล่า ถ้ารับบุญได้ให้แสดงอาการให้ปรากฏ ให้ส่งกลิ่นนะคะ ปรากฏว่าทุกคนบอกว่าได้กลิ่นหอมฟุ้งโดยที่ไม่ต้องสูด ทีนี้ทุกคนก็อยากจะเห็นเจ้าเสนอขึ้นมา ตอนนี้ชักใจกล้าแล้วนะคะ บอกว่ากลางคืนไปเข้าฝันให้เห็นด้วย ท่านก็ถามว่าทำได้ไหม นายเสนอก็บอกว่าทุกคนเวลาจะนอนให้ภาวนาว่าพุทโธ ให้ใจสบาย เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจะเห็นในฝันได้ง่าย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ เรื่องจริงอิงนิทาน เล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทาราม หรือวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี พอรุ่งขึ้นเช้า ทุกคนมาพูดพร้อมกัน มาพูดไม่พร้อมกันหรอก พูดเหมือนกัน มากันคนละคราว ว่าเมื่อคืนนี้เจ้าเสนอมันไปหา มันไปคุยด้วย แม้รูปร่างหน้าตามันสวยจริงๆ มันไม่เหมือนเก่าหรอก เครื่องประดับประดาสวยสดงดงาม แสดงว่าเจ้าเสนอเป็นผีกึ่งเทวดาเข้าให้แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเคลื่อนไปสู่วิมานใดวิมานหนึ่ง อันเป็นสมบัติของมัน เพราะมันเคยช่วยสร้างโบสถ์ช่วยสร้างศาลา นี่แหละท่านผู้ฟัง เล่ามาก็เสียเวลาตั้งสามสิบนาที เรื่องอย่างนี้เราเรียกกันว่าสัมภเวสี เป็นอันว่ามีจริงก็แล้วกันนะ ท่านผู้ฟังเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของท่าน ตามใจ เรื่องนี้ก็จบกันตรงนี้ ต่อไปใหม่ เอาผีกันให้หมดผี แต่ความจริงจะให้หมดเรื่องผีนี่หมดไม่ได้ เพราะว่าพบมาเยอะ เอากันที่ชัดๆ ผีบ้านนอก ผีเมืองสุพรรณหมดไป เอาผีเมืองกรุงเทพบ้าง เรื่องที่สิบ ผีเมืองกรุงเทพ เมืองกรุงเทพนี่ก็มีผีเหมือนกัน แต่ว่าผีที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังน่ะ ก็ไม่คุยแล้วยังไม่คุย คุยกันเฉพาะผีที่อาตมาพบมาเองดีกว่า สมัยนั้นอยู่วัดประยุรวงศาวาส จังหวัดธนบุรี ระหว่างที่ลูกระเบิดลงครึมครึมครึม เป็นระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนที่เข้ามาอยู่วัดประยุรวงศ์นั้นก็ใกล้ๆกับที่ญี่ปุ่นจะขึ้นแล้ว เมื่อญี่ปุ่นขึ้นผ่านไปในไม่ช้า ลูกระเบิดอเมริกาก็มา อเมริกันนี่รู้สึกว่าเป็นคนใจดี แจกเหล็ก ชอบแจกเหล็ก เวลานี้ก็แจกเหล็กที่ยวนยุ่งไปหมด ตอนที่กำลังพูดนี้ อ่านหนังสือพิมพ์บอกว่าเขาเลิกแจกเสียแล้ว แต่ก็ยังไม่แน่นัก มันยังครึ้มครึ้ม เรื่องการรบราฆ่าฟันอยู่ดีไม่ดีมันเลิกจากยวนด้วยกันมันจะมานวดไทยเข้าให้ อเมริกันก็เห็นจะต้องตั้งหน้าตั้งตาแจกเหล็กต่อไป แต่ถ้าว่านี่มันก็เป็นพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก แล้ว โลกน่าจะสงบเสียที น่าจะเหนื่อย ยุ่งกันมาตั้งสามสิบปีแล้ว ตั้งแต่แปดห้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จนกระทั่ง สองพันห้าร้อยสิบหก นี่มันก็สามสิบปี น่าจะเหนื่อยกันเสียทีนะชาวโลกนะ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันดีกว่า เวลานี้แม่ม่ายก็มากแล้ว ผู้ชายตายมาก สาวๆก็ร้างเยอะ แย่หน่อย ญี่ปุ่นต้องมาตั้งฮาเร็มสงเคราะห์สาวๆอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็มีคนสมัครมาก เห็นใจ ตามธรรมดาของโลกไม่ว่าใคร ไม่ติใครต่อไป พูดแต่เรื่องผีดีกว่า วัดประยุรวงศาวาสก็เป็นวัดที่มีโชควัดหนึ่งในกรุงเทพ ปรากฏว่าลูกระเบิดลงวัดคราวหนึ่ง แต่ลงบริเวณหน้าวัด เวลานั้นที่ลูกระเบิดลง เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากับ สิบห้า หรือ สิบหก นาที จำพลาดพลาดไปนิดก็ขอโทษด้วย ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่ามีนาฬิกาปลุกอยู่เรือนหนึ่ง เวลาระเบิดลงมันหยุดพอดี ไม่เดิน ก็เป็นอันว่ารู้เวลาระเบิดลง ก่อนที่ลูกระเบิดลงสัญญาณไซเรนบอกภัยทางอากาศ ปรากฏขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเศษๆ พระก็มาอยู่กุฏิกัน ไปยืนอยู่กลางลานวัดหน้าโบสถ์หน้าเจดีย์ ก็หน้าด้วย ไปยืนกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ ทีนี้เมื่อชาวบ้านยืนอยู่ตรงนั้น เขาคงจะคิดว่าพระสงฆ์นี่เป็นพระเครื่อง ก็เลยย่องมายืนรวมกับพระ ตอนนี้สิ คนก็เต็มบริเวณลานวัดไปหมด คอยไปจนกระทั่งเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา เด็กวิ่งไปบอกว่า เวลานี้ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วครับ นิมนต์ฉันเพล ความจริงอาตมากับเพื่อนๆก็มีนาฬิกาพกอยู่ ก็บอกไม่เป็นไร จะฉันเวลาสัก สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเรือบินมาสักเครื่องหนึ่ง ไอ้สัญญาณบอกหมดภัยก็ยังไม่ปรากฏขึ้น คนก็ยังไม่กล้าเข้าบ้าน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาประมาณ สิบนาที ก็เดินมาที่ตรอกวัดประยุรวงศ์ด้านทิศเหนือ ตรงปากตรอกออกไปเป็นบ้านพระยาเทพผลู มาด้วยกันสามองค์ ก็มาพบสารวัตรทหารสามเหล่า กับตำรวจสี่คนด้วยกันยืนอยู่ ก็ยืนคุยกัน ถามว่าพวกคุณ ถ้าระเบิดมันลงคุณจะทำยังไง เขาก็เลยบอก ผมก็หมอบสิครับ บอก เออ ก็ดีเหมือนกัน ไหนลองหมอบให้ดูสิ สารวัตรทหารบก เขาก็ทำท่าหมอบให้ดู หมอบลงไปแล้วตูดมันโด่งขึ้นมาหน่อย เลยบอกนี่ หัวแกปลอดภัยแน่ แต่ตูดไม่ปลอดภัย มันต้องหมอบให้เรียบ เขาถามว่า ท่านเคยเป็นทหารหรือ ก็เลยตอบว่า ผู้ชายทุกคนเป็นทหารทั้งนั้นแหละ ถ้าหากว่าไม่เป็นทหารกองหนุนก็ต้องเป็นทหารกองเกิน เพราะในใบทะเบียนทหารกองเกินเขามีอยู่นี่ ทุกคนเป็นทหาร ก็เป็นอันว่าพูดกันไม่รู้ภาษาแล้ว พระรวนชาวบ้าน คุยกันไปคุยกันมาก็พอดีเครื่องบิน บี ยี่สิบห้า บินมาห้าเครื่อง แงนขึ้นไปดูบนอากาศ เจ้าสี่เครื่องบินเป็นหมู่มาข้างหน้า มันก็บินไปเฉยๆ มันไม่ว่าอะไร บินผ่านไปเฉยๆ บินมาสูง แต่ก็ไม่สูงมากนัก ประมาณสักสี่พันฟิตกระมัง ก็ไม่แน่นักนะ เดาๆเอา คิดว่าประมาณสักสี่พันฟิต พอจะทิ้งระเบิดได้แม่นยำ เจ้าสี่ลำผ่านไป เจ้าลำที่ห้าห้อยท้ายไกลหน่อย พอมาถึงที่ไหนได้ พอตรงหัวมันเปิดท้องปล่อยไข่ลงมาเจ็ดลูก เวลาระเบิดลงมาได้ยินเสียงแซด ไอหางมันไปตัดกับอากาศ ก็แหงนหน้าขึ้นไปดู เห็นว่าทุกลูกมันยังไกลอยู่ ก็ยังยืนกันอยู่ พอมันลงมาใกล้ๆ ลงมาลงมา ก็ปรากฏว่า อีลูกหนึ่งมันใกล้หัวเต็มที ก็ร้อง เอ๊ะ อีลูกนี้ไม่ดีพวกเราหมอบเถอะ ทุกคนก็หมอบ สารวัตรทหารตำรวจก็หมอบ พระก็หมอบ หมอบราบ ตรงที่ยืนอยู่นั่นมีห้องแถวชั้นเดียวอยู่แถวหนึ่ง ประมาณสี่ห้าห้อง พอหมอบลงไปเท่านั้นเอง เรียกว่าเกือบจะพอดีกัน เสียงเปรี้ย ความจริงใกล้ๆ มันไม่ดังครึมเหมือนไกลๆ เสียงเปรี้ย แล้วก็เลยลืมตาขึ้นมาดู เห็นควันกลุ้มไปหมด ก็เลยหลับตาใหม่ กลัวควัน อีกสักครู่หนึ่งลืมตาขึ้นมาใหม่ เห็นควันมันจางก็เลยลุกขึ้น ทุกคนลุกขึ้น แต่ว่าสารวัตรทหารบกลุกไม่ขึ้น เพราะไอ้เชิงชายห้องแถวที่มันพังลงมา มันมาทับหัวเข้า ทับหมวกเหล็ก แกก็ดิ้นอึกอักอึกอัก แกใส่สายรัดคางไว้ด้วย เอาสายรัดคางรัดเข้าไว้ คล้องคางไว้ ต้องช่วยกันยกไม้ขึ้นมา เมื่อต่างคนต่างยืนขึ้นเป็นอิสรภาพ ไม่มีใครเป็นเฉลยของลูกระเบิด แล้วก็เดินไปที่กลางลานวัด ปรากฏว่าพระทุกองค์ปลอดภัย เห็นจะเป็นพระเครื่องจริงๆ พระทุกองค์ที่ยืนกลางถนนเป็นพระเครื่องหมด พระเครื่องในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าเป็นพระห้อยคอ เป็นพระมีเครื่อง เพราะวิ่งหนีเก่ง พอเสียงระเบิดแซดแซดลงมา แหงนหน้าขึ้นมาเห็นท่าว่าจะตรงแน่แล้ว พ่อก็วิ่งแนบลงไปในคู ลำรางเล็กๆในกลางวัดประยุรวงศ์ มีเข้าทางกุดีจีน เป็นลำรางเล็กๆ พอที่เรือจะเข้าได้ กว้างประมาณสักสามสี่วา ก็วิ่งลงไปในรางหมด นี่ พระเครื่องจริงๆ ใครจะตายก็เชิญตาย พระเครื่องไม่ตาย เพราะมีเครื่อง มีเครื่องตั้งแต่พ่อแม่ให้มา ขับเครื่องวิ่งหนีไปหมด นี่อย่างนี้เรียกว่าพระเครื่องจริงๆ เห็นว่าพระไม่ตายก็ดีใจ หันไปดูชาวบ้านบ้าง น่าสงสาร เวลานั้นปรากฏว่า พบศพคนประมาณสักสี่สิบศพ ก็มีสตรีคนหนึ่งกำลังตั้งครรภ์เลือดนองไปหมดแต่ก็ยังไม่ตาย สักประเดี๋ยวเดียวก็ปรากฏว่านายควงอภัยวงศ์ หลวงโกวิทอภัยวงศ์เวลานั้นเป็นนายกรัฐมนตรีนั่งรถไปถึง พอเห็นเข้าเท่านั้นแหละส่งเสียงบัญชาการให้คนของแกช่วยหามคนเจ็บขึ้นรถแก ไอ้คนหนึ่งไปรายงานว่า รถจะเปื้อนเลือดขอรับ แกด่าทันที ไอ้รถเปื้อนเลือดมันล้างได้คนเจ็บนะมึงมาโอ้เออยู่ยังไง ก็เลยหันไปเล่นเจ้าหน้าที่เทศบาลว่า นี่ไอ้บ้างไอ้บานะติดกันไว้ทำไมมายืนมือไขว้หลังอยู่ได้ทำไมไม่ช่วยคนเจ็บ ช่วยกันเดี๋ยวนี้จะมัวมายืนมือไขว้หลังนี่กินเงินเดือนรัฐบาลกินเงินเดือนราษฎรนี่เวลาเจ้าของเงินเขามีความทุกข์ไม่มีความกตัญญูกตเวที แหมแกด่ามาก แกพูดเอาคนชอบใจ ตัวแกเองก็ไม่ได้หยุดช่วยยกคนโน้นช่วยหยิบคนนี้เครื่องแบบแกก็เปื้อนเลือดไปด้วย น่ารักจริงๆ นายควงอภัยวงศ์นี่เป็นคนน่ารักไม่ได้กรีดกรายทำตัวเป็นขุนนาง ทำตัวเป็นกุลีในเมื่อเอาคนเจ็บขึ้นรถแล้วรถของแกบ้างรถคนอื่นบ้าง ก็ปรากฏว่าเอาไปโรงพยาบาล ไปตายเสียที่โรงพยาบาลบ้างหายบ้างก็ตามก็ไม่ได้ติดตามเรื่อง ตอนนี้มาว่ากันถึงว่าคนจะตายมีอยู่สองคน คนของร้านอะไรสหายยนต์หรืออะไรก็ไม่ทราบ มันลงยนต์ยนต์ ก็ขายเครื่องยนต์นี่แหละ สองคนเดินข้ามมาจากสะพานพุทธ เดินข้ามมาจากฝั่งพระนครมาถึงสะพานพุทธยอดฟ้าตอนกลางแม่น้ำ พอดีเครื่องบินทิ้งระเบิดพอดี คนหนึ่งตัดสินใจไม่วิ่งมา แต่อีกคนหนึ่งตัดสินใจวิ่งมาเชิงสะพานเพราะหลุมหลบภัยมีที่นั่น วิ่งมาลงหลุมหลบภัย ก็พอดีพร้อมๆกันหรือก่อนหน้าสักนิด ลูกระเบิดก็ลงโครมพอดีตรงหลุมหลบภัย ตายหมด คนที่ตัดสินใจไม่วิ่งมาปลอดภัย อันนี้ท่านผู้ฟังก็โปรดทราบว่าเรื่องของคนจะตายห้ามไม่ได้นะ มาเล่าต้นเหตุของผีวัดประยุรวงศ์แล้วก็คงจะทราบ เล่าให้ฟังว่าเขาตายกันเรื่องอะไร ตอนนี้ต่อมาสักสิบวันเศษๆวันหนึ่งก็ยืนอยู่ เวลาเห็นจะสักตีหนึ่ง หนึ่งนาฬิกา ตอนดึกดึก อาตมาชอบออกเดินเล่น ก็เดินเล่นอยู่เสมอนะหน้าโบสถ์หน้าเจดีย์หน้าอะไรต่ออะไรนี่นะเพราะว่ามันเงียบ พระหนีระเบิดกันไปหมด พระในวัดประยุรวงศ์มีสามร้อยองค์เหลือสามสิบแปดองค์ พระตาขาวมีเครื่องใส่เครื่องเปิดไปต่างจังหวัดหมด ไม่ไหวมีทุกข์มีร้อนเข้าจริงๆเป็นพระเป็นเจ้าก็เป็นอย่างนั้นแหละเปิดหมด ผลที่สุดพวกเราก็ต้องอยู่ช่วยท่านเจ้าอาวาสดูแลวัด เรียกว่าเป็นพระเดนตายสามสิบแปดองค์อยู่กัน พอตกกลางคืนคืนหนึ่งเห็นตำรวจคนหนึ่งวิ่งอ้าวเข้ามาจากหน้าโบสถ์ อาตมาเดินอยู่ในระหว่างกุฏิถนนตามกุฏิ ได้ยินเสียงตึกตึกตึกก็คิดว่าใครมันกวดกัน เลยเดินออกมาดักหน้า ที่ไหนได้เป็นพ่อเจ้าประคุณตำรวจสถานีบุปผารามสองคนวิ่งหางชี้เชียวหมวกเมิกหล่นไม่เก็บ ถามว่าอะไร เขาบอกว่า ผีหลอกขอรับ ถามว่าผีที่ไหน ตอบว่าที่หน้าโบสถ์ขอรับมันหลอก ถามว่ามันทำยังไงล่ะ แกก็พูดอย่างเดียวคางสั่นๆบอกว่าตัวมันใหญ่จัง ก็เลยบอกเอาอย่างนี้ไปไปดูกัน แกก็ไม่ยอมจะไป ก็บอกนี่เอาปืนมาให้ฉันกระสุนมีไหม เขาก็ส่งปืนมาให้บอกกระสุนมีครับเป็นปืนลูกโม่ บอกไปฉันเดินหน้าประเดี๋ยวเถอะไอ้ผีพวกนี้จะยิงให้เสด็จ ได้ยินข่าวมาหลายรายแล้วว่ามันดุนักมันหลอกชาวบ้าน ไอ้ฉันพยายามเดินหาตัวมันน่ะไม่พบสักที ไปไปกับฉัน อีกคนหนึ่งหยิบกระสุนขึ้นมาบรรจุ เขามีปืนยาวบอกอ้าวถ้าเห็นแล้วไม่ต้องรอหรอกยิงกระบาลมันเลยไอ้ผีพวกนี้ต้องเอาให้เข็ด ไปเดินดูกันทั่วบริเวณผีก็ไม่มี ตามธรรมดาผีน่ะกลัวคนบ้าแต่คนดีน่ะผีชอบหลอก คนบ้าผีไม่หลอก ทีนี้หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็มีข่าวเรื่อยๆ มีแม่ค้าบ้างนักเที่ยวบ้างเด็กๆบ้างพวกหนุ่มๆสาวๆบางทีก็เอาบริเวณวัดเป็นสถานที่รื่นรม เขาจะทำอะไรกันบ้างก็ไม่ได้ดูเขาหรอกมันนั่งคุยกันมืดๆไอ้ที่คนจะเห็นเขาไม่อยากนั่งไอ้ตรงไหนคนไม่เห็นเขาอยากนั่งเป็นเรื่องของเขาเป็นตามธรรมดา คนพูดนี่ก็เหมือนกัน สมัยเมื่อเป็นหนุ่มๆก็แบบนั้นแหละ แบบเดียวกัน ไอ้แร้งต่อแร้ง ถ้าจะมาเหม็นสาบกันเองมันก็ไม่ดีเหมือนกันแหละ ก็เป็นอันว่าเป็นธรรมดาของโลก ความสุขใจมันอยู่ตรงนั้น แต่ความทุกข์มันจะตามมาทีหลังเป็นประการใดบ้าง เป็นเรื่องของมันยังไม่ถึงเวลา อีตรงนี้ว่ากันตรงสุขเสียก่อน แล้วก็ขโมยมาสุขกัน อิสระเสรีมีอยู่เฉพาะในร่างกายของตัว ตัวของเราใครจะมาเป็นใหญ่ ใครจะมาว่าดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องของชาวบ้าน นี่มันเรื่องของเรา อ้าว นี่เตลิดเปิดเปิงไปอีกแล้ว เล่าให้ฟัง ตอนนี้มาวันหนึ่งที่หน้าวัดประยุรวงศ์ เขามีร้าน ร้านอะไรล่ะ ร้านนมสดเคี่ยว เรียกว่าร้านนายชม เรียกว่าชมพาณิชย์ เดิมทีเดียวแกอยู่สี่แยกบ้านแขก แกซื้อนมสดมาแล้วแกก็เคี่ยว เคี่ยวแล้วก็ขายมีราคาดีมาก ได้กำไรมาก แกก็ขยายร้านมาตั้งที่หน้าวัดประยุรวงศ์ ร้านของแกใหญ่โตด้วยอำนาจแกมีสตังค์ แม้ร้านใหญ่โตมาก แต่ทำด้วยไม้นะ เป็นอาคารไม้ แกสั่งช่างทำวันเดียวเสร็จ นี่แน่สามารถตั้งโต๊ะคนบริโภคนมสดแกได้ไม่น้อยกว่าหกเจ็ดสิบคน แล้วก็มีห้องเก็บของ ห้องปรุงนมสด ห้องเคี่ยวนมสดอะไรต่ออะไรอีกตั้งเยอะ แต่ความจริงมันก็โตมาก ช่างทำตั้งแต่ตอนเช้า ตอนเย็นขนของเข้าได้เลย นี่มีสตางค์เสียอย่างเดียว นึกอะไรมันก็สำเร็จ แต่ไม่แน่นักนะ อย่าไปนึกใจคนเข้า ถ้าไปนึกถึงใจคนเข้าจะไม่สำเร็จ นึกถึงตัวคนอาจจะสำเร็จ นิรมิตตัวคนอาจจะได้ แต่ว่านิรมิตใจไม่ได้แน่ ถ้าเขาไม่พอใจเสียอย่างเดียว เงินไม่มีความหมาย แต่ที่อุทิศกายให้ก็เพื่อเงิน จะเอาเงินแลกตัวได้ แต่เอาเงินแลกใจไม่ได้ ตอนนี้ร้านนายชมแกมี ตอนต้นแกก็เก็บสตางค์พระเต็มราคา ต่อมาแกขายดีมากเข้า แกขายได้วันละพันบาทเศษๆ พันห้า พันแปด สองพันก็เคยได้ สมัยนั้นน่ะค่าของเงินยังดีอยู่ ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบชาม ต่อเงินหนึ่งบาท สองชามห้าสตางค์ ต่อมาแกก็เก็บครึ่งหนึ่ง ต่อมาแกก็ไม่เก็บสตางค์พระ เพราะมีรายได้มาก อีตอนไม่เก็บสตางค์พระนี่สิ พระไม่เข้าร้าน เพราะอะไร เพราะว่าอาย เข้าไปแล้วเมื่อฉันจนอิ่มแล้ว ปรากฏว่าเขาไม่เก็บสตางค์ คราวหลังท่านก็อาย ท่านก็เลยไม่เข้าร้าน จะมีอยู่บ้างก็พระที่ไม่รู้เรื่องไปแวะตอนเย็น ไปเรียนหนังสือกลับมาแล้วก็เยอะ ต่อมานายชมก็เลยมาถามว่า ท่าน มันเป็นยังไงขอรับ พระทำไมไม่เข้าร้านผม ผมตั้งใจทำบุญ ก็เลยบอกว่าโยมศรัทธามากเกินไป โยมไม่เก็บสตางค์เลยนี่ไม่ไหวหรอกพระเขาก็อาย ถ้าทางที่ดีแกเก็บสักครึ่งหนึ่ง แกก็บอกว่า ผมน่ะได้จากฆราวาสมากแล้วนะขอรับผมอยากจะทำบุญกับพระ สำหรับพระเท่าไหร่ก็ตามเธอผมเต็มใจถวาย ก็บอกว่านั่นมันเป็นความดีของโยมโยมมีเจตนาดีแต่พระเองท่านก็สงสารตัวท่านเหมือนกัน ท่านอายท่าน แม้แต่อาตมาเองก็ยังไม่กล้าไปฉันเลยเวลาจะฉันก็ให้เด็กไปซื้อ แกก็บอกแหมไม่น่าจะทำอย่างนั้น ก็บอกว่าความจริงมันก็ไม่น่าจะทำหรอกโยมแต่ว่าหนักๆหลายวันเข้ามันก็เกรงใจ แกก็เลยถามว่า จะทำยังไงล่ะพระจึงจะเข้าร้านได้ ก็เลยบอกกับแกว่า อย่างนี้ก็แล้วกันโยม ปิดป้ายไว้ว่า พระถวายครั้งหนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง ต่อแต่นี้ไปพระจะเข้าร้านมาก แกก็บอกว่า แหมไอ้ใจผมเองอยากจะถวายทั้งหมด เอาเถอะในเมื่อท่านไม่มากันจริงๆก็ไม่มีโอกาสได้ทำบุญ ถ้าอย่างนั้นผมจะทำป้ายตามที่ท่านว่า แกก็สั่งให้ลูกน้องทำป้ายวันนั้น ก็ปรากฏว่าตอนเย็นพระเต็มร้านตามเดิม แกก็ยิ้มย่องผ่องใส ดีใจว่าแกมีโอกาสได้ทำบุญ นี่เรื่องของนายชมนะ จวนจะถึงผีวัดประยูรวงศ์แล้ว เล่าตอนต้นเสียก่อน ไอ้ผีตอนไหนที่ไม่รู้ตอนต้นก็ไม่เล่าให้ฟัง แล้วต่อมาวันหนึ่ง อาตมาก็มีเพื่อนพระหลายองค์ประมาณสักสิบองค์จากต่างวัดมาเยี่ยม เขามาตั้งแต่ตอนเย็นคุยกันไปยันค่ำประมาณสักสองทุ่มเดือนหงาย เวลาสงครามก็ทราบแล้วนี่เขาพรางไฟ ไฟมันก็ริบรีริบรีไฟตามถนนก็เอาผ้าไปหุ้มซะอีกด้วย หุ้มเป็นกระบอกเพื่อไม่ให้แสงออก อะไรก็ตามที่ปรากฏว่าเวลากลางคืนเครื่องบินมาทิ้งระเบิดมันก็ทิ้งถูกจุดหมาย ดีไม่ดีถ้ามืดเกินไปมันก็จุดไฟของมันเองเอาไฟจุดในอากาศสว่างดีเสียกว่าไฟข้างล่างอีก ความจริงไม่มีความหมายเลยทำพรางไฟให้พวกกันเองลำบากเปล่าๆ ความจริงไม่น่าจะพราง อีแบบนั้นมันไม่มีผล คนที่อยู่ข้างหลังนี่จะอ่านหนังสือก็อ่านไม่ถนัด แสงไฟจะลอดออกทางหน้าต่างก็ไม่ได้ตำรวจก็คอยว่า แต่เวลาเครื่องบินมันมามันจุดไฟของมันเองสว่างจ้าไม่มีใครว่ามันแปลก เมื่อบรรดาเพื่อนพระมามากอาตมาก็เรียกเณรมาสี่ห้าองค์บอกว่าเณรเอากระติกลูกใหญ่นี่นะไปซื้อนมสดที่โยมชมเอาใส่มาให้เต็มแล้วก็เอากาลูกนี้ใส่น้ำร้อนมาด้วยให้เขาใส่ใบชามาด้วย อาตมาเป็นคนไม่ติดชา เณรก็ไปพอไปถึงสักครู่หนึ่งแกก็ต่างคนต่างวิ่งวิ่งเข้ามาเลย อาตมาคุยกับเพื่อนอยู่แกวิ่งมาถึงก็กระโดดเข้ากลางวง ถามว่าอะไร พูดไม่ได้ไปตั้งนาน อึกอักอึกอัก ในที่สุดเณรองค์หนึ่งนึกขึ้นมาได้เห็นจะกำลังใจดีกว่าเขาบอกว่าผีหลอกขอรับ ถามว่าผีที่ไหน บอกว่าที่ระหว่างเจดีย์กับรั้วโบสถ์ อันเป็นทางเดินผ่านตรงนั้นเลยประตูเสือออกไปหน่อย ถามว่ามันทำยังไง ตอบว่า มันทำตัวใหญ่ครับมันนอนเต็มทาง พวกเราก็แปลกใจว่าไม่เคยพบเลย ก็เลยชวนเพื่อนๆพร้อมด้วยเณรทั้งหมดบอกไปดูกัน มันผีที่ไหนวะฉันก็นอนดึกๆทุกคืนทำไมมันไม่หลอกพวกฉันทำไมมันหลอกพวกแก ก็เดินออกไปจากกุฏิ มันก็ไม่ไกล เวลานั้นเป็นเวลาประมาณข้างขึ้นใกล้จะกลางเดือนอยู่แล้วพระจันทร์สว่างมากสว่างแจ๋วเครื่องบินน่าจะมาเพราะว่าไม่ต้องใช้ไฟส่องก็มองเห็น ไปถึงระหว่างเจดีย์กับรั้วโบสถ์เป็นทางผ่าน เณรแกก็บอกว่า ตรงนี้ล่ะขอรับ เมื่อกี้เนี้ยมันนอนขวางทางผมอยู่ผมหลีกมันไปก็ไม่ได้มันพลิกไปพลิกมาผมตกใจกลัวพอได้สติผมก็วิ่งกลับ พระพวกนั้นเพื่อจะเป็นการให้กำลังใจเณรว่ามันไม่มีอะไรก็ตรวจกันช่วยกันตรวจเดินไปเดินมาเอ้าผีมันอยู่ที่ไหนวะไม่เห็นมันมีอะไรนี่ พวกแกตาฝาดไปละมั้ง ก็ว่าอย่างนั้น แต่เณรก็ไม่ยอมเชื่อเพราะแกโดนจริงๆ ระหว่างที่เดินกันไปเดินกันมาแสดงว่าผีไม่มีนั่นแหละ เสียงแหวกอากาศวืดวืดมาคล้ายๆกับเสียงลูกกระสุนปืนแหวกอากาศ หล่นปุ๊ลงตรงกลางทางสีขาวๆโตประมาณเท่าลูกมะพร้าวพวกเราก็ยืนดู เอ๊ะมันลูกอะไรแล้วมันมาได้ยังไง ไม่มีต้นหมากรากไม้แต่มันแหวกอากาศดังประเดี๋ยวร้องอึดอึดอึดขึ้นมาคล้ายๆกับเบ่งตัว มันโตขึ้นทีละนิดทีละนิด ในที่สุดก็เป็นคน กางขากางแขนนอนเต็มทางเลย เรียกว่าเต็มเลยเต็มอีช่องนั้นเต็มหมด พระทุกองค์เณรทุกองค์รวมทั้งอาตมาด้วยที่อวดเก่ง ยืนกันขาแข็งตามๆกัน ตกใจ ยืนกันสักพักหนึ่งไม่มีใครกล้าทำอะไร ไอ้เจ้านั่นก็เบ่งทำตาโต อ้าปากกรอกตาไปตามเรื่อง เห็นชัดๆมันเป็นคนเราดีๆนี่แหละแต่ตัวมันใหญ่มาก เห็นกันอย่างนี้แล้วจะทำอย่างไรกันต่อไปคุณผู้ฟังต้องติดตามในตอนหน้านะคะวันนี้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆหมดลงแล้วดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ